สวัสดีครับ วันนี้แนะนำอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับจาก Cydia นะครับที่จะช่วยให้การใช้งานของ iPad นั้นง่ายมากขึ้นนะครับ เข้าไปที่ Cydia นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Search พิมพ์คำว่า MountainLionCenter for iPad นะครับ ตรงนี้เลือกไปได้เลย เป็นแอปพลิเคชันนี้อยู่ในซอสของ Big Boss นะครับ ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเครื่องจะ respring แล้วก็สามารถใช้งานได้ทันที มาดูการใช้งานของมันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็คืออใช้สองนิ้วอย่างนี้ครับ แล้วก็แตะที่หน้าจอแล้วก็เลื่อน เลื่อนอย่างนี้ มันจะดึงให้เรียกแท็บ notification นะครับ ให้อยู่ทางด้านขวาของหน้าจอ แล้วเราสามารถเลือกใช้งานได้ตามปกติ อันนี้ผมลง widget แทสเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ข้างบนนี่จะเป็น เอส บี setting นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ notification ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าปกติ notification เดิมเนี่ยมันจะอยู่ข้างบน เราจะต้องเลื่อนลงมาอย่างนี้ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเราติดตั้งไปแล้วมันจะไม่มีนะครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ เลื่อนมาด้านนี้ ถือว่าสะดวกกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ลองเอาไปดาวน์โหลดใช้งานดูนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องติดไม่ต้อง setting ค่าอะไรเพิ่มเติม ลงเสร็จ respring สามารถใช้งานได้เลย โอเค แล้วพบกันในวิดีโอถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ